ชาวบ้านแห่ขอโชครากตะเคียนอายุหลายร้อยปีไม่ผิดหวังได้เลขเด็ดไปลุ้น สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3E ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ แห่ขอโชคขอลาภรากตะเคียนอายุหลายร้อยปีนะคะ ไม่ผิดหวังเห็นเลขโผล่ชัดเลยนะคะ บรรยากาศที่วัดป่าหนองมหาไทย บ้านมหาชัย ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีชาวบ้านเดินทางมาดูแล้วก็จุดธูปไหว้รากตอตะเคียนนะคะ เป็นตอตะเคียนทองโบราณอายุหลายร้อยปีนะคะ สีดำทะมึนเลยนะคะ มีจำนวน 5 รากนะคะ ตั้งอยู่บริเวณลานศาลาวัดนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับตอตะเคียนทองโบราณนะคะ ที่ตั้งอยู่ในวัดแห่งนี้นะคะ ชาวบ้านมาขอโชคขอลาภได้โชคได้ลาภเป็นประจำนะคะ ขณะที่คนดวงเฮงนะคะ เมื่อได้โชคได้ลาภแล้วก็จะนำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มาถวายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งหน้าชุดไทยมาถวายนะคะ นี่เลยนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละคนนะคะ เมื่อได้เมื่อโดนก็จะมาแก้บนนะคะ โดยชาวบ้านนำเอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็แป้งนะคะ ที่สำคัญคือแป้งนี้ต้องพกติดตัวมาด้วยนะคะ เพื่อมาลูบตามรากตอของเจ้าแม่ตะเคียนทองโบราณนะคะ พร้อมกับขอโชคขอลาภนะคะ และก็ไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อเอามือไปลูบไปถูเนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่าเห็นเลขโผล่มาคือ 5885 นะคะ 5885 นะคะ ชาวบ้านเขาเอาแป้งไปลูบนะคะ และก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ขอเลขเด็ดนะคะ เลขชัดคือโผล่มาชัดเน้นๆ 3 ตัวเน้นๆนะคะ คือ 110 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวบ้านก็จะเอาแป้งไปลูบไปถู เพื่อหาเลขเด็ดนะคะ แล้วก็จะไปเสี่ยงโชคงวดนี้นะคะ บางคนก็เอากระดาษมาจด บางคนก็ใช้มือถือถ่ายไว้นะคะ เห็นเลขเด็ดนะคะ เพื่อเอาไปลุ้นนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ